Salmon Podcast มันสดอร่อย
Theory of Love
ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบ สวัสดีค่ะ แฟนๆ Theory of Love ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีพี่ปีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอปีย์เชษฐ์โชติศักดิ์จากเพจ Theory of Love ครับ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งทุกวันพุธนะคะ ในรายการ Theory of Love ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบนะคะ วันนี้ให้หลายคนพี่ปีน่าจะเคยเห็น
อือฮึ
เคยเห็นเพจแม่สื่อแม่ชักไหมครับ
เคยสิ มีเพื่อน
ตัวเองแอบลงหรือเปล่า
ไม่ ไม่ ไม่เคย
หรือเพื่อน
ก็เคยเห็นเพื่อนลงหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม
มันโซเอากันเยอะอยู่นะ เอาดีๆเพจเนี้ย
เหรอ
เออ พูดเหมือนจะให้เขาว่ามาสปอนเซอร์เนาะ เออ
<chuckles>
คือมันมันโซเอามันโซเอาอยู่ เขาจะเอา success case มาคุยอยู่ว่า เออมีคนที่เจอกันในเพจนะ
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม มันเลยนำมาซึ่งความสงสัยของคุณโปรดิวเซอร์ว่า แม่สื่อแม่ชักมันมีผลไหมนะ มันช่วยได้ไหม
อือฮึ อืม
ถ้าอยากจะมีความรัก แม่สื่อแม่ชักช่วยคุณได้หรือไม่
อืม ผมว่าก็ช่วยนะแต่ว่าเราจะมาแตกรายละเอียดว่าทำไม
ใช่ไหม เราจะแตกกันไปว่าเออมันช่วยได้ไหมแล้วมันมีอะไรที่จะผิดพลาดเกิดขึ้นได้บ้างเนาะ
ทำไมถึงช่วย อืมช่วยยังไง อะฮะ
ไปเลยเรื่องแรก มันไม่ใช่ทุกคนที่จะจ่าฝูง เป็น carry เป็นนักล้วง
อืม เป็น Carry
คือ
<chuckles>
carry ก็แบกเนาะ เป็น assassin เป็นนักล้วง
อะฮะ
จะไปแบบเจอคนที่ชอบแล้วพุ่งปูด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  ไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้
อา
หลายคนก็ต้องการ support ต้องการแทงที่ดี
อา อะฮะ ต้องมีคนเข้าก่อน <chuckles>
ติดเกมแหละ เอาดีๆ เออ ต้องมีอารัมปล่อยสิงโตให้ผมนิดนึง
โอ้ เดี๋ยว คนฟังก็จะงงพอสมควรนะ
มันเกมอะไรวะเนี่ย เออ
เออ ๆ
ก็คือเราต้องการกองหน้าที่ช่วยเราได้
อะฮะ
อ่ะ ลองนึกถึงวันเวลาเดินผ่าน มานั่งตามมหาลัยแล้วเขานั่งผู้ชายมันนั่งกันเต็มไปหมดอ่ะ
อือฮึ อา
เฮ้อ เห็นไหม
อืม
อยากแซวใครแซวเลยหรือผู้หญิงเดินด้วยกันน่ะ
อืม อืม
เวลามองผู้ชายมันก็จะ
อะฮะ
มีอาการที่มองได้อย่างชัดเจน
อา
เรามีทีม
อืม หรือว่าใน ในผับแบบว่าจะขอเบอร์ ก็ส่วนใหญ่จะส่งเพื่อนส่งอะไรไปขอ
ส่งม้าไป
อา
อ่า อะไรอย่างมาสึกไปนิดนึง
ม้าศึก ม้าศึก อะฮะ
คือมันมีเพื่อนมันดีแบบนี้
อะฮะ
ในแง่ว่าเราเขินอาย มันก็เป็นกองหน้าให้เราได้
อืม อือฮึ
เนาะ มีเพิ่มโอกาสแล้วกัน ไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบพร้อมจะพุ่งชาร์จ
อืม อืม
หรือมีเหลี่ยมในการเข้าที่แหลมคม
ครับผม
มันก็มีเพื่อนช่วยให้เกิดกระบวนการนี้ขึ้นได้
อา
ยิ่งไปกว่านั้นมันจะเหนือเข้าไปอีก ถ้าเพื่อนเรามันเป็นเพื่อนเขาด้วย
อา
โอ้ นี่ไม่เรียกเข้า
อา
นี่เรียกว่ามีบัตรเข้าฟรี
ครับผม
เหมือนแบบเขาเป็นวงศาคณาญาติกันเป็นเพื่อนของเพื่อนเป็น mutual friend กันอยู่แล้ว
ครับ ซึ่งอันนี้จะบอกว่าในปัจจุบันที่เขาทำวิจัย คือเขาบอกว่าช่องทางที่เพื่อนแนะนำเพื่อนเนี่ย ในการเป็นแฟนกันอะเนาะ เป็นช่องทางที่เยอะที่สุดในบรรดาทั้งหมดเลยนะ
อืม เออแฟนเป็นเพื่อนของเพื่อนนี่คือปกติมากเนาะ
เออ อา ใช่ ก็คือ เอ่อ มันก็จะมีช่องทางหลายช่องทางนะ เช่น พ่อแม่แนะนำ เพื่อนแนะนำ หรือว่าไปหา
ไปเจอมาเอง
อ่าไปเจอกันเอง หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงาน แต่ว่าช่องทางนี้เป็นช่องทางที่เยอะที่สุด
อืม
เลยนะครับผม
อีเวนต์เพื่อนร่วมงานมันก็จะง่ายขึ้นถ้ามีคนในที่ทำงานช่วยชง ให้มันเกิดการอ้าวไปกินข้าวกันเป็นหมู่คณะแล้วก็ให้เขานั่งด้วยกัน
อืม อา
ก็ก็เคยเจอกันบ้างหรอมั้ง
อา
เออ
หรืออาจจะเคยโดน <chuckles>
สวรรค์จัดสรรเพื่อนจัดสรรแบบทำเป็นจะต้องให้นั่งตรงข้ามกันนั่งด้วยกัน
อะฮะ อา
อย่างเงี้ย ก็คุยง่ายมันมันมีสิ่งแวดล้อมที่ช่วยให้ต่อติด
ใช่ครับ
อืมแล้วก็การเป็นแม่สื่อแม่ชักก็เป็นการประกาศธงเบาๆว่าจะไม่เกิดการแข่งขันขึ้น
อืม อืม
ฉันจะเป็นคนเดียวในทีมที่จะคุยกับคนนี้
อา
หรืออะไรก็ว่าไป
คือมันช่วยกันอะเนาะ มันไม่ใช่การแย่งกัน
อืม มีมีกองทัพช่วยเสริมเราตัวเขาอาจจะมาคนเดียวก็จะพลาดท่าได้ง่าย
เนาะ ครับผม อะฮะ
แล้วอาจจะจีบติดได้ซึ่งอันเนี้ยพี่ปีพูด keyword มาคำหนึ่งว่าเพื่อนของเพื่อนอ่ะเป็นวิธีการที่เยอะที่สุด
อะฮะ
ซึ่งในที่เนี้ยมันเป็นท่อนฮุกของการมีแม่สื่อแม่ชักเลย
อะฮะ
คือเพื่อนช่วยขาย
อา
เออซื้อของเราเราไปหยิบไปดูฉลากเองแล้วโอ้เนี่ยแหละฉันจะลองครีมนี้
อะฮะ
หรือเราอ่านรีวิวก่อนนะ
อา ใช่ แบบหลายคนก็แบบ เฮ้ย จะซื้อใช่ไหม ปกติมีโฆษณาเฟซบุ๊กเด้งมา เฮ้ย เราอยากได้อันนี้
อืม
ก่อนที่จะซื้อ เฮ้ย เซิร์ช ตึ๊ด ๆ ๆ
หารีวิวซะหน่อย
ครีม พันทิปรีวิว อะไรอย่างเงี้ยนะ ก่อนที่จะซื้อแล้วก็อาจจะเปลี่ยนยี่ห้อก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งไอ้รีวิวเนี่ยมันคือบุคคลที่สามมันคือใครไม่รู้ด้วยแต่วันถ้าเพื่อนสนิทเราใช้อันนี้แล้วหน้าดี
อืม อืม ซื้อเลยนะ
เนี่ยแหละแน่นอน
ซึ่งจริง ๆ ก็มีวิจัยครับ วิจัยเนี่ยเขา จริง ๆ เขาไม่ได้วิจัยเรื่องว่า เรื่องแนะนำเพื่อนกับเรื่องแฟนเนาะ แต่ว่าเขาจะวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการ อ่า แนะนำเกี่ยวกับพวกของ ขายของออนไลน์เนี่ยแหละว่า ความ อ่า เชื่อใจเนี่ยมันเกิดขึ้นมากหรือน้อย โดยขึ้นกับ เขาเรียกว่าองค์ประกอบ สาม อย่างเป็นหลักนะ ก็คือหนึ่ง
อย่างแรก
ก็คือคนที่บอกเนี่ยเป็นใคร ก็คือเพื่อนหรือว่าเป็นคนแปลกหน้า
อืม
อย่างที่ สอง ก็คือไอ้คอนเทนต์ที่เป็นคนที่
เขาแนะนำอ่ะ
ที่เขาแนะนำเนี่ย มันเป็นคอนเทนต์จากประสบการณ์ของเขาเอง หรือว่าเป็นคอนเทนต์ที่เกิดจากการ gossip คือได้ยินมาว่า เฮ้ย คนอื่นเขาพูดกันมาอย่างเงี้ย
อืม
อา ส่วนอันที่ สาม ก็คือเรื่อง เอ่อ เรื่องราวของมันเนี่ย มันเป็นเรื่องแบบ
สิ่งที่เขาแนะนำมานะมันว่ายังไง
อ่า มันเป็นบวกหรือมันเป็นลบ
อ่ะ
นะครับผม จากการวิจัยเนี่ยค้นพบว่าถ้าเพื่อนเนาะ
ถ้าตัวแปรที่หนึ่งคือเพื่อน
อ่า เพื่อนบอกประสบการณ์ของตัวเองนะ
ที่คุยกับผู้ชายคนนี้มา
อ่า ในเชิงบวก
ว่าเขาเป็นคนใจดีจังเลย
คุณมีโอกาสที่จะเชื่อใจว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นคนดีจริงเนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อุ้ยเยอะมากๆเยอะเลยนะ
อา อาใช่
อืม
แล้วในขณะที่ถ้าเป็นเพื่อนเนี่ย อ่า บอกว่าเป็น gossip ในเชิงบวกของผู้ชายคนนี้ เฮ้ย ฉันได้ยินว่าคน ผู้ชายคนนี้ก็ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณมีโอกาสจะเชื่อประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ก็เยอะอยู่ดี
อา แต่ในขณะที่ถ้าเป็นคนแปลกหน้ามาพูด
อืม
เฮ้ย ออม ผู้ชายคนนี้แบบดีนะ แต่ว่าคนอันนี้ไม่รู้จักเลยนะ
อืม
แบบไม่รู้จักกันหรือว่า
งงดิ
เออ ก็แบบ เฮ้ย มึงพูดทำไม อะไรเงี้ย <chuckles> อา
มัน <laughs> เป็นไปไม่ได้ไหม ถ้าเปรียบเทียบกันก็คือแบบระหว่างแบบเออฉันคุยกับพี่คนนี้อยู่อ่ะได้ยินว่าเจ้าชู้มึงแต่กูได้ยินว่าเขาไม่เจ้าชู้เลยนะเว้ย
อะฮะ
อ้าวห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็มาก็คือแบบ
ใช่
เออว่ะหรือมันได้ยินมาผิดวะ
เออ
ยิ่งไปกว่านั้นถ้ามีเพื่อนเก้งบอกมึงเฟิร์มกูเคยเรียนกับเขาสองวิชาไม่มีเลย
อืม อืม
ใจดีมากแล้วเดียวใจเดียวจริง
อือฮึ อืม
เออว่ะ
อะฮะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ <chuckles>
เพิ่มมาเป็นแปดสิบสี่
ใช่
เออ
อา ซึ่งอันเนี้ย
มาถ้าเก้งคนนี้ไปช่วยชง
อา
เข้มเลยทีนี้
ครับ แต่ถ้าเก้งคนนั้นเราไม่รู้จัก ไม่มีผลอะไรเลย
เป็นอะไรวะเนี่ย
<chuckles> มารู้ มาบอกมาบอกทำไม
งงเนาะ
อะไรอย่างงี้
เออ
ในขณะที่ถ้าเรื่องราวเป็นเรื่องลบ เช่น เฮ้ย ออม คนเนี้ยที่จะมาจีบออมอะ เจ้าชู้ว่ะ
อืม
ไม่จำเป็นว่าผมที่
รู้จักไม่รู้จักนอกในประสบการณ์อะไรโน
อา อา อาจจะเป็นวินมอไซค์
หักคะแนนก่อนเลยหนึ่ง
หน้าหน้า หน้าบ้าน <chuckles> หน้าบ้านออม อยู่ดี ๆ เดินมาบอก เฮ้ย ผู้ชายคนนี้เจ้าชู้ว่ะ <chuckles>
พี่มันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์มันไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะมาพูดกับลูกด้วยไม่มี
<laughs>
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนเราบอกว่ามึงแต่ได้ยินว่าพี่เขาเจ้าชู้ว่า
อา
เออกลัวหน่อย
อะฮะ
ถอยเลย
อา คือถ้าเป็นเรื่องราวทางลบ ไม่ว่าจะพูดจากใคร
จากความได้ยินจากอะไรมา
อา หรือว่าจะเป็นเพื่อน หรือเป็นคนแปลกหน้า หรือว่าได้ยินเอง หรือว่า เอ่อ เป็นเรื่องประสบการณ์เอง หรือว่าเป็น Gossip
ขอเชื่อไว้ก่อนหมด
เชื่อหมดนะครับ
โอ้ข่าวดีมีลำดับแต่ข่าวร้ายเนี่ยมาได้หมด
อืม ใช่แล้ว
ก็ไม่แปลกที่แบบว่าใครมาว่าดาราเป็นอะไรเราก็จะอ๋อเออจริงด้วย
อา
ทำไมต้องไปเชื่อก็ไม่รู้นะแปลกดี
ใช่ เพราะว่ามัน มัน มันผสมด้านลบของเรา พอมันผสมด้านลบปุ๊บ
อ่า
ก็จะกลายเป็นเรื่องลบได้ง่ายมากเลย
ต่อติดในใจจบเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ดังนั้นก็ในเมื่อเรามีเพื่อนสนิทจงใช้เพื่อนเป็นบุคคลที่สามที่มีประโยชน์
อืม อา จริง ๆ คือเขาเคยบอกเลยนะว่า มันมีวิธีการจีบอย่างหนึ่ง ก็คือให้ไปบอกเพื่อนส เพื่อนสนิทรอบ ๆ ตัวคนที่คุณชอบอะ บอกว่า เฮ้ย เนี่ย เหมือนแบบชื่นชมอะ ไปชื่นชม เฮ้ย เช่น พี่ชอบออม ใช่ไหม
อืม
พี่ก็อาจจะไปบอกเพื่อนสนิทออมว่า เนี่ยพี่อะรู้สึกว่าออมอะเป็นคนสนุกจังเลย เป็นคนเก่งจังเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อให้เพื่อนสนิทคนนั้นน่ะแอบไปกระซิบออมอีกทีหนึ่ง
มึงมึงเออ
อา
พี่เขาบอกว่าชอบเว้ย
อา
เขาเป็นหมอใส่แว่นชื่อย่อปี
อา <chuckles> ไม่ต้อง ไม่ใช่ชื่อย่อแล้ว
<laughs> นามสมมุติไม่จริงไม่ใช่หมอปีนามสมมุติเออ
<chuckles> อา ซึ่งถ้าเทียบกันแล้ว ถ้าสมมุติว่าพี่เดินไปบอกออมว่า "เฮ้ย ออม พี่อะคิดว่าออมอะเก่งจังเลย
อืม
" อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันจะดู weird ๆ หน่อยอะ
เออ
อาใช่ไหม
แต่ถ้า มันเป็นความตรงไปตรงมาที่แปลกดีแต่ก็
อือฮึ
เออเออนึกออกเนี่ยเอ้ยมันสามารถเป็นทั้งเชิงรับเชิงรุก
อะฮะ
เออไปชมผ่านเพื่อนเขา
อา
เออแล้วก็เราเพื่อนเราก็คือให้เพื่อนเราเนี่ยที่รู้จักเขาเนี่ยไป
ตอบ
ไปบอกได้ด้วย
อา
อ่าประโยชน์ของแม่สื่อแม่ชัก
อา ขอบคุณนะคะ
เออแล้วจะมีการทำนัดติดต่ออะไรกันมาก็เออดูดูเป็นไปได้อยู่เอ้ยดีจังเลยเพื่อนช่วยดีลเพื่อนช่วยปิดดีลได้ด้วย
อืม ครับ
ถ้าสมมติว่านานๆไปแล้วแบบเฮ้ย
ไม่ Hook สักที <chuckles>
เออเราน่ะไปถามเขาไม่ได้ว่าเมื่อไหร่เราจะเป็นแฟนกันอ่ะในบางคนอาจจะได้แต่บางคนที่มันเขินอายหรือฝ่ายชายที่แบบเอ๊ะหรือผู้หญิงเขาดูคนอื่นอยู่เนาะ
อะฮะ อา อา อะฮะ
เพื่อนเก้งก็สามารถคาบข่าวไปว่าแบบ
อา
มึงจะเอาไงกับพี่เขาวะ
อา
เออมันนานแล้วนะเว้ยจริงๆไม่ได้ถามเอง
<chuckles>
นางนกต่อนะเราจะไปบอกอีกคนนึงแต่ผู้หญิงก็อาจจะสปอยบางคำมาว่าเออเรายังไงผู้ชายก็อ่ะโอเคปิดเคสเดินต่อว่าไปเพื่อนจะช่วยให้การดีลมันสำเร็จผลได้ง่ายขึ้น
อืม อืมๆ อา
คือเก้งคนนี้เป็นแม่สื่อที่เก่งนะ
<chuckles> อา
ฟังแล้วดูแบบสู้งานมากกับงานหนูจริงจังขนาดนี้ไม่รู้เออ
ควรจะได้เงินเดือนน่ะ
ควรจะได้เงินเดือนกับกับแม่สื่อแม่ชักท่านนี้นะ
อะฮะ
แต่เราถามว่าเราทำไหมอ่ะทุกคนรับบทแม่สื่อแม่ชักกันอยู่โดยไม่รู้ตัวอยู่แล้วนะ
อา ใช่ ๆ
ใครก็อยากเห็นคนรักกัน
อือฮึ
เออ ยิ่งไปกว่านั้นออมกับหมอปีมีเวอร์ชัน advance มาแนะนำ
ครับ
ขั้นสุดของการเป็นแม่สื่อแม่ชักคือการดูตัว
อือฮึ เป็นยังไงครับ?
เออเป็นคำที่มันเทคนิคดีเหลือเกิน
<chuckles> ดูตัว
หมอแม้อันเนี้ยดูตัวต้องพี่พูดไหมไม่ใช่น้อง
<chuckles> <chuckles> อ้าว เหรอ
มันคือยังไงคะสมาพันธ์ชาวจีนแห่งประเทศไทย
ก็ อ อา ก็คือ คือจริง ๆ ถ้าความ ความเข้มข้นสุด ๆ นะ ณ ตอนนี้น่าจะเป็นพวกของอินเดียเนาะ
อ๋ออมีการจัดแมทพ่อแม่เลือกให้เสร็จสับ
อืม ไม่ต้องรู้จักอะไรกันเลยอะ คือแบบว่ามา
ปะกันแหมจบหนึ่ง
อา ประมาณนั้น
แต่นี้เราเราไล่เลเวลแล้วกันคนจีนอาจจะมีความอ้าวพ่อแม่รู้จักน้องคนนี้จากบ้านนี้พาไปกินข้าวกัน
อืม อืม อือฮึ
เออปีชอบไหม
อา ไปดูหน่อย
ไปดูมันเลยค่ะคำว่าดูตัวเงาเงาเนาะมันดูเป็นโชว์รูม
อะฮะ
showreel ก็เป็นแบบว่าไปทำความรู้จักกันพ่อแม่จัดสรร
อะฮะ อา
น้องเอาเลเวลนี้ก่อนอินเดียนี่มันโหดนิดนึงคือเปิดหน้าเจอเจ้าสาวเลยเนี่ยมัน hardcore กับใจนิดนึง
อะฮะ
ฝั่งเนี้ยมีแนวโน้มมันจะรอด
อา
ซึ่งออมกับหมอปีวิเคราะห์กันว่าคุณวุฒิวัยวุฒิมันก็พร้อมระดับหนึ่งพ่อแม่ถึงคิดว่าจะต้องดูตัวกันขึ้นมาเนาะ
ใช่ อาใช่ ก็คือเศรษฐฐานะของเขาก็น่าจะพอ ๆ กัน เพราะว่า เอ่อ บ้าน สอง บ้านก็คงไม่ ไม่เลือก
มันต้องรู้จักกันบ้างอยู่แล้วด้วยเผลอๆนะ
อา มันคงไม่เลือกแบบว่า เออ คนละแบบ อ่า ฉัน
อยู่ดีๆจะแรนดอมเออ
ตระกูลแบบ โอ้โฮ รั่ว รวยสุด ๆ แล้วมา เฮ้ย เอาใครก็ไม่รู้มาอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าแพ้ใจวินตรงฝั่งตรงข้ามบ้านจังเลย
<chuckles> เออ เขาเป็นคนดีอะไร
ก็คงจะไม่ใช่ <laughs> ดูไม่ใช่เนื้อหาในการดูตัว
<chuckles> อะฮะ
ก็ไม่ได้ขัดขวางว่าถ้าเราจะคบกับวินฝั่งตรงข้าม
อะฮะ
ถ้าชอบกันก็ไม่ได้ติดอะไร
อะฮะ
เพียงแต่ว่าใน part การดูตัวมันต้องเป็นพ่อแม่ก็พอรู้จักกันอยู่
ใช่
แล้วก็พอสถานะทางเศรษฐกิจมันใกล้เคียงความสังคมไลฟ์สไตล์การศึกษาไม่น่าจะหนีกัน
อืม อือฮึ
แล้วประเด็นคือกองเชียร์เยอะมาก
อืม
เออเมื่อกี้พี่ปียังพูดเลยแต่งงานกันไปเกิดทะเลาะกันก็ใจเย็นๆนะลูก
อา ทั้งฝั่งนู้นก็แบบ เออ เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยว
พอพ่อแม่ช่วยเลือกไปแล้ว
อา เดี๋ยวพ่อช่วย เดี๋ยวแม่ช่วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพ่อช่วยคุยให้ อะไรเงี้ย ซึ่งอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะในความสัมพันธ์ของเราอะ สมมุติว่าถ้าในการ สมมุติว่าคน ค เราไม่สามารถคุยกับแฟนได้เนาะ ทะเลาะกัน อะไรเงี้ย แล้วมีคนอื่นที่คอยมา
เป็นกาวใจมาตลอด
อา
ประกอบกับว่าเศรษฐกิจมันไม่ได้แย่ในระหว่างครอบครัว มันเป็นคนที่เจอกันตอนมีความสุขและพร้อมและอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆยังมาสบช่องทฤษฎี Mere Exposure Effect
อืม
คือเห็นอะไรบ่อยๆแล้วมันก็คุ้นไปเอง
ไม่เกี่ยวอ เนี่ย นี่ไม่เกี่ยวอะไรกับเมียที่แปลว่าภรรยานะครับ
Mere
เมียเนี่ย
M E R E
<chuckles>
<laughs> มันเห็นบ่อยๆมันก็อืมก็ได้ไม่ได้เป็นสิ่งแวดล้อมที่แปลกตาอะไร
อา อะฮะ
อันนี้พี่ปีบอกว่ามันใช้กระตือเท่านั้นที่ครองโลกได้ด้วยนะ
เออ เวลาที่เราเจอใครสักคนเรื่อย ๆ แล้วเราต้องเน้นย้ำว่า เราไม่ได้เกลียดเขานะ หรือว่าเออ
เออไอเกลียดเนี่ยจะยิ่งกว่าอะไรแต่ถ้าไม่ได้เกลียดแล้วเจอกันในมวลเฉยๆก็คือเจอ
เออ
เรื่อยไปพอมาอยู่ที่การดูตัว
อือฮึ
ใจพร้อมเงินพร้อมความสัมพันธ์พร้อมเขาก็ไม่ได้น่าเกลียดน่ากลัวอะไรมันรอดได้เอง
อือฮึ อืม
แล้วเผื่อน้องๆหนูๆหรือว่าเราไม่แน่ใจเนาะว่า target salmon อะ
อือฮึ
range เขาอยู่ตรงไหน
อืม
จะบอกว่าสมัยเนี้ยดูตัวเยอะมากแล้วรอดด้วย
อืม อื
ไม่อย่าอย่าได้คิดนะลูกลูกอย่าไปติดกับตำนานรักดอกเหมยเปิดมาเจอหน้ากันแล้วเกลียดกันโบราณมากค่ะลูก
ม <chuckles> อะฮะ
มันยังมีคนที่จับแพะชนแกะชนกันแล้วชอบอยู่กินกันรอดเยอะนะคะไม่ใช่น้อย
อะฮะ
หลายคนก็บอกอุ้ยหนูปฏิเสธการดูตัวมาตลอดเลย
อา
วันนี้หนูจะกลับไปบอกมาม่าว่าหนูพร้อมแล้ว
<chuckles>
มันมันไม่ใช่ว่าแย่แล้วมันไม่ใช่ว่าล็อกตายดูแล้วต้องเอาคนนี้เปล่าเราก็เลือกได้ระดับนึงบอกพ่อแม่ไปว่าไม่ชอบ
อา ใช่
เออเรียกว่าให้พ่อแม่ช่วยไป
คือถ้าเรา เราไม่ใช่แบบขนาดอินเดียว่า โอ้ ต้องชอบคนนี้ แต่งกับคนนี้ แต่ว่าคือเขาก็ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะ ก็คือ อา มาเจอกันชอบไหมไม่ชอบก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
มันอาจจะมีการดูสักสองสามรอบเพื่อจะกว่าจะเจอคนที่อ่ะเออเออก็พอไหวเว้ยอะไรอย่างงี้เนาะ
อะฮะ อือ ๆ ๆ
ซึ่งไอ้ที่บอกอย่าว่าในเมื่ออ่ะอินเดียเป็นเวอร์ชั่นจับแพะชนแกะ
อือฮึ
รุนแรงมาก
อืม
กลายเป็นว่าในปีหนึ่งเก้าแปดสองซึ่งนานมากแล้วด้วยนะ
ครับ ครับ
มีนักวิจัยจากราชสถานที่ชัยปุระเขาบอกว่า
อือฮึ
กลายเป็นว่าผู้หญิงผู้ชายอ่ะสมัยเนี้ยในอินเดียผู้หญิงผู้ชายยุคนั้นในอินเดียเนี่ย
อืม
prefer ความสัมพันธ์แบบคลุมถุงชน
อืม เหรอเออ
ดีเหมือนกัน ตัวเลขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เออ
เออไอแบบโรแมนติกเฉยๆไม่เท่าไหร่
แบบว่าเจอกันแบบเลือกเอง หรืออะไรงี้ ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบ
เออ ทั้งที่มันโบราณมากแล้วด้วยนะยุคนั้นคนน่าจะแอนตี้คลุมถุงชนไหมรู้สึกว่าเออมันมันคงเข้มข้นกว่าตอนเนี้ย
อะฮะ เออ อะฮะ
กลายเป็นนะตอนนั้นอะแล้วประเด็นคือความสัมพันธ์พวกเนี้ยรอดด้วย
อะฮะ
เออ
อืม
มันก็แปลว่าเฮ้ยเราเกลียดกลัวมันเกินไปหรือเปล่า
อะฮะ
มันอาจจะได้ก็ได้
ครับ
ซึ่งเราไม่ได้แนะนำให้ใครไปคุมถุงชนใครแค่พูดว่าอย่างรุนแรงที่สุดอะ
<chuckles> อา
มันยังเป็นไปได้เลย
ครับ
พ่อแม่บางคนก็อาจจะคุมถุงชน
อา
ที่มีครอบครัวอบอุ่น
ครับ
ต้องมองว่าความรักความสัมพันธ์ที่มันอันนี้พูดแบบคนแต่งงานแล้วเนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวมันอย่าไปไอเดียกันว่ามันต้องหัวเป็นรักในจิตวิญญาณ
รักแรกพบ Soulmate
อย่าไปนับถือมันมากเลย
<chuckles>
จริงๆแล้วเดี๋ยวจะมันจะกลายเป็นบ่วงที่ทำให้เราไม่ไปไหน
อะฮะ
ทุกคนน่ะรักคนที่อยู่ด้วยเราสบายใจ
อะฮะ
เราชอบคนที่อยู่ด้วยแล้วเราไม่ลำบาก
อะฮะ
ทั้งหมดเนี้ยมันมาในความรักแบบคลุมถุงชนเหมือนกันนะ
อือฮึ
เราเราอาจจะเจอมันตรงไหนก็ได้ถ้ามันจะเป็นรักแท้ที่อยู่กันได้อะ
อืม
คลุมถุงชนก็เจอได้
อืม
แม่สื่อแม่ชักก็พามาเจอได้
อือฮึ
อ่า
เนาะ ไม่ต้องหาทุกอย่างด้วย
แต่ถ้าเขาจะทำร้ายเราอะจีบกันมาเองคุยกันสิบปีก็ทำร้ายกันได้ค่ะอืม
ใช่ ก็เกิดขึ้นได้ทุก possibilities
ถูกถูก
ครับผม
ดังนั้นก็ถ้ามีโอกาสได้ใช้งานแม่สื่อแม่ชัก <laughs> ถ้าเพื่อนมาต่อตรงให้เราก็ไม่แย่
อะฮะ
เกิดวันนี้คืนนี้เราไปชอบใครแล้วเราไม่ไม่รู้จะเริ่มยังไงอะ
อะฮะ
แต่ไอ้เพื่อนเรามาเสนอตัวว่าเฮ้ยกูกูเคยเรียนกับเขานะ
อา
หรืออะไร ลองดูได้หมด
ครับหรือจะใช้เพื่อน
เออ
เป็นเครื่องมือที่เหมาะสม
รับบทนกต่อไปเลย
อา
ไปขายให้ที
ประมาณนั้น
ปิดเคสเดี๋ยวจะแบ่งเงินให้อย่างนี้นะ
<chuckles>
ได้หมด ลองดูได้อย่างที่บอกว่าถ้าเขาจะหลอกเราอะมาทางไหนเขาก็หลอก
โอเค ครับ
ถ้าจะรอดคุมถุงชนก็รอด
อือฮึ
อืม มันอยู่ที่ระหว่างทางเราก็ไม่รู้จะเจออะไร
ครับ
อย่าไปปิดใจมัน
โอเค
เปอร์เซ็นต์เซลเอาจะสูงขึ้น
ครับผม รอดูเนาะ
สู้ๆ
<chuckles>
<laughs> โอเค ใครก็กลับไปมาม้าหนูพร้อมแล้วเลย
<chuckles>
นะ วันนี้ใคร โอเคพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปในรายการ Theory of Love ค่ะ เพราะว่าทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบ
ครับผม แหม ขอบคุณ
ท่องให้พี่บีจำได้แหละเอาดีๆ
ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบครับ
<laughs> พบกันใหม่
อืม
อี พี ถัดไปครับ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ